สวัสดีครับ อยู่กับผมจัยมันรักรถไถซิ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวนะครับกับ DC 93G นะครับ เดี๋ยวตอนนี้หน้างาน เฮ้ย หน้างาน 7 ไร่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปต่อหน้างาน 5 ไร่นะครับ เดี๋ยวให้ไอ้อ้วนเกตทางไปก่อนนะครับ โฉมหน้าคนขับครับ อ้วน 100 โล ทางไม่รู้ว่ารถขนข้าวจะมาได้ไหมนะครับ โอ้ น่าจะหล่มอยู่นะครับเนี่ย หน้างาน 7 ไร่ก็เสร็จแล้วนะครับ สภาพทางนี้เละเลยครับ รถวิ่งข้าวน่าจะมาไม่ได้นะครับ สภาพทางเละๆเลยนะครับ น่าจะได้ลากแน่นอนนะครับ รถขนข้าวนะครับ โอ้ กว่าจะมาถึงที่เกี่ยวข้าวได้นะครับ ข้าวก็ล้มอยู่นะครับ หน้างานที่จะมาเกี่ยวนี้ 5 ไร่นะครับ ข้าวล้มประมาณเกือบๆไร่เลยนะครับ โอ้ ก็โอเคครับทาง เขต จากรถ เหนือนุ่นนะครับมา ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่เกตก็ไม่ได้เกี่ยวข้าวนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูครับว่ารถขนข้าวจะออกได้ไหมนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ใส่หนึ่งเที่ยวครับออกมาจะออกได้ไหม ยำเลย โอ้ก็สบายอยู่ครับ สบายมากครับ แต่ถ้าวิ่งหลายๆเที่ยวเป็นร่องลึกอาจไม่แน่ครับ